ครับวันนี้พบกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ครับกินข้าวเย็นกันครับ เดียว เดี๋ยวข้าววันนี้ครับ ส้มผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยน อันนี้น้ำพริก น้ำพริกสด อันนี้น้ำพริกปลาร้า อันนี้แกง มะละกอใส่กุ้ง อันนี้ผัดไข่ ผัดไข่ใส่ฟักทอง นี่นะแกงมะละกอใส่กุ้ง นี่ครับ ยังมีนึ่งข้าวเหนียวด้วยครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ ร้อนไหม ร้อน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  เดี๋ยว อุ้ย ส้มผักเสี้ยน กับแจ่วปลาแดก สุดยอด เอาไป
ไปช็อตไปร้อยนี่
มันเพื่อแล้ว
ไปช็อตไปร้อย
เหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ ตลอดเลยแม่ กูกินค่ำก็มากูกิน
ไม่ครับผมขอโทษด้วยครับจ่าผมไม่ได้มาหาจ่า
นะ
นะผมขอโทษครับ
กินค่ำก็มากินหัววันก็มา
เพราะผม
ขนาดดึกกว่านี้มันก็ยังมา
ผมคิดถึงจ่าวุฒิไง จะให้ผมพูดยังไงอีกจ่า
เหมือนว่ามันรู้เวลา
นี่ผมได้เห็นหน้าจ่าวุฒิแล้วผมอิ่มอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะ
อิ่มแล้วใช่ไหม
แต่ก็เก้นสักหน่อยนะ
<laughs> ไม่ต้องหรอกเทนอย่าฝืนเลย
ไอเตนนี่จ่า
อย่าฝืนเลยเทน
เมื่อก่อนเห็นว่าไอเตนกินน้ำลายตลอด
โอ้โหมึงกินไหม
กับจ่าเขาแต่ผมไม่ได้ทั้งนั้น ขอให้จ่ามีความสุขนี่
อืม อืม
นี่เดี๋ยวพวกเราไปจันไหน
อืม
ไปจันไหนจ้ะ
สองทุ่ม
เอารูปไปขับเลย
ฮะ
เอารูปไปขับไหม
ตีหนึ่งนี่แหละ ไปทุ่มอ่ะ คนเนี่ย
โอ้ยกูเห็นพรุ่งนี้นะ
คนอย่างจ่าทำงานเต็มเวลาแล้วเทน
อยากหัวเราะไอ้ควันหนักหมดปากเลยพี่จ๋า
จริงๆนี่นะ
บูมบูม ได้ยินไหม คนอย่างจ่า
ไม่เคยเบียดเบียนเวลากองทัพบกหรอก <laughs> เขาให้สามชั่วโมงก็สามชั่วโมง
จะพูดจะก้าวเส้นเลือดเลยนะจ๊ะนะ
ต่อหน้ากล้องพูดดีนิดนึง
<laughs> นี่ผักอะไรจ๊ะ
บักเติ้ล มึงนี่ก็แดกทุกอย่างเลยเนาะ เคยกินเหรอ
เคยกิน แล้วก็ บักเตี้ยนปีไหมก็ยัก
เส้นปีนี้หรอ
มันจะมีเตี้ยนปีด้วยนะ
เนาะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ที่มันออกออกตามแถวบ้าน
อืม
บักเตี้ยนปีไหมก็ยัก แล้วก็หนูก็เคยกิน
เหรอ
ไอ้ที่เป็นร้านสาหร่ายอะไรก็ยัก
สาหร่ายสบายลูซิต้า
อ่าใช่ใช่ใช่ จ่าเพิ่งตื่นไหม
กินก็กินเร็วๆ ยังไม่เข้าแนว
เก้าพัน
หืม
เก้าห้องกับจ่า
มาหาหมูบูมมาดิเห็นจ่านั่งอยู่เลยแวะมานี่
จ่าต้องฟาดปิงหมูบุมตลอดเลยนะ
ไม่ยอมรับความจริงนะ
จริงๆจะไปหาหมูดุหมูบูมใช่ไหมจ่ารู้
ก็จ่าเป็นแค่ทางผ่านนะจ่า
เออ
หมูบูมมันเป็นแค่ทางผ่านของผมใช่ไหม
อร่อยไหม
คอยเป็นสะพานทอดข้ามไปให้ผมไปหาจ่า
อืม
นะหมูบูมนะ เห็นไหม
อืม
โอ้ยข้าวร้อน
อ๋อลืมบอกส้มผักเสี้ยนนี่ส่งมาจากหนองคายนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณพนิดาส่งมาให้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ หมดยังหมดยัง
หืม
หมดยังบอกก็ด้วย
ยังไม่แมท
อ๋อเพิ่งออกมากินวันนี้ใช่ไหม
ใช่ ยังไม่แมทกลัวกินไม่หมด
อันนี้อะไรครับปลาร้านะครับ ปลาร้านี่ส่งมาจากไหน
เหมือนกัน น่องไข่ อร่อยนะปลาร้าผัด
อร่อยนะ
ปลาร้าผัด
ถ้าเราไม่เวนเพจนี้ปลานี้อดตายได้เลยนะ
อืม ต้องขอบคุณแฟนเพจนะครับ
ครับ
ส่งกับข้าวมาให้เรา
เพื่อต้องหาคลิปดีๆให้เขานะจ๊ะ
อืม
คลิปที่มีระเบิดไม่ต้องส่งไปไม่ต้องเปิด
อืม
นะ
อืม
ครับเลยครับเลย
ครับ
พูดออกกล้องหมดเลยจ้ะ
อืม ถูกใจ
หมูบูมไม่กินข้าวเลยวันนี้ ลดความอ้วน
ก็มึงไม่มา
ครับ
ลดได้เยอะจ่ายยังไม่ลดเลย
แกน้อยใจมึงเลยไม่มาที
อืม
แกเลยไม่กิน หมูบูมสารนึ่งข้าวเหนียวให้จ่ายเลย
โอ้ยนะหมูบูมนะ
อุตส่าห์นึ่งข้าวเหนียวไว้รอ
กุ้งโดเรมอนนะครับ กุ้งโดเรมอน อ่ะ นี่หมอสามจังหวัดนะครับ หมอ
แมงเม่าไม่ใช่เหมา
แมงเม่า ที่เกาะมาลีไม่แมงเม่าบินเข้ากองไฟ แต่เมื่อวันนั้นตกลงเตะอีกแล้วผม
ฮะ
เพิ่งเปลี่ยนมานี่ ว่าใช่ไหมเลย มันกลับมาพอดีว่องไอ้โชค
มึงจะใช้ได้เท่าไหร่
อ๋อเริ่มอีกแล้ว
ไปละ
สายปัน
หมวกกันไหม
มั่วก็เยอะ ผมตะบก
มันจะรับมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วพิงไว้ทำไหนจะรอดกลับบ้าน
มั่วตลอดมั่วเยอะบอกเลยแต่คนตะบกนี่
โอ้แมงเม่ามาเยอะจังวะ ตอนนี้จับอึ่งเดี๋ยวอึ่งมาเดี๋ยวพาไปจับอึ่ง
อืม
มาต้มยำ โอ้มันลงไปในข้าวแล้วนะเจน
ไหนเนี่ยจ้ะไม่กล้า
กินได้หมด
นี่จ้ะกินได้นะกินตัวเป็นอย่างนี้
กินมันจากกิน
นี่ถ้าบ้านผมย่าจับไปนู่นหมดเลยตกเบ็ด
บ้านจ่าจับไป ลอกหนังเผาไฟแล้วขูด
อะไรอะ
นี่
เมานี่
เออ
โอ้ ฝีมือขนาดนั้นเลยบ้านจ่านะ
โอ้มาเยอะจังวะ
คุณจะตกอะไรก็ว่า
รีบกินรีบกินเร็ว
คุณจะตกไหมจ่านี่ โอ้ย
ๆกินให้หมดกุ้งนะ
ตอนนี้ครับจากแกงคุ้งครับกลายเป็นแกงเหมาแล้วนะ
วะ
ได้
ได้แล้ว
ได้จ้ะ
ขอบคุณแฟนครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับปลาร้ากับปักเส้นนะครับ
ต้มผักเสี้ยน
ครับผมครับ ก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับกับลูกพระเจ้าตากพยายามวี่บายบายพี่ป๊อกครับ โอเคปิดเลยนะ ตัวไหน
ตัวแดง
อะ
ตัวแดง
ตัวแดงไม่มีไงจ๊ะ
ตัวไหนก็ได้สต็อปนะ
ปักนะ